ผมเป็นคนที่แบบไม่เข้าใจศิลปะนะครับ แต่ชอบอะไรที่มันแปลกๆ หรือว่าอะไรที่มันใหม่ๆครับ
มันก็ดูเท่ครับผมมันดู ย่อยง่ายครับ เพลงที่ชอบจะอยู่ใน playlist คำสวยๆที่แต่ก่อนมันเคยฮิต ตอนนี้มันขังอยู่ในความคิด อยากจะเอาให้มันกลับมาอีกครั้ง
ครูเพื่อนแจ้งมาว่ามีโครงงานไปพ่นนี่นะครับ เกี่ยวกับงานศิลปะ แล้วผมถนัดเรื่องงานศิลปะด้วยครับ ผมก็เลยไปครับ เกี่ยวกับปลาครับปลาลายไทยครับผม เพราะว่าสกลนครแบบหนองหานมันเป็นเวิ้งน้ำใหญ่ครับก็เลยแบบมีน้ำมีปลาเยอะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยแหละครับ ก็มีพี่ๆที่มาบอกแนวทางเลยครับผม
จริงๆ หนูก็ทำหน้าที่เดินดูงานค่ะ <laughs> เพราะว่าหนูกลัวไปทำงานของพี่เขาแล้วงานพี่เขาพังหนูก็เลยไม่ทำดีกว่า แต่ว่ามีพี่คนหนึ่งค่ะ พี่เขาให้เราช่วยกันลงกำแพงกันตามจินตนาการที่เราอยากลง หนูก็เลยลงไปตามที่หนูอยากลงค่ะ ส่วนตัวค่ะผู้ใหญ่ก็หนูให้เขาคิดตามแบบของเขาหนูไม่สามารถเปลี่ยนความคิดเขาได้ค่ะ แต่สำหรับหนูหนูคิดว่ามันไม่เลอะค่ะ มันคือความสวยงาม
มีการฝึกความอดทนค่ะเพราะว่าแบบแดดมันร้อนมากเลยค่ะวันนั้นกว่าจะพ่นแต่ละอย่างให้เสร็จ ทั้งพี่ที่เป็นคนพ่นบางคนค่ะแบบขึ้นนั่งร้านชั้น3นะคะเพื่อขึ้นไปพ่นตึกหนูนับถือพี่ๆแบบ street art ทุกคนเลยแบบสีก็มีราคาที่แพงไหนจะหัวพ่นสีหลายๆหัวไหนจะแบบกลิ่นของสีอีก มันไม่ได้ดีต่อร่างกายขนาดนั้นนะคะ คนที่ทำงานนี้ได้หนูคิดว่าแบบเขาต้องแบบมีใจรักมากๆ
ผมเป็นหนึ่งในนั้นผมเป็นบีบอยมาแล้วผมเต้นตั้งแต่1998แล้ว9999ถ้าเราทำไม่ผิดเราจะหยุดทำไมทำไปเรื่อยๆจนสังคมเปิดรับคือการนำงานศิลปะเข้าไปในชุมชนเนี่ยผมตีโจทย์เรื่องชีวิตคนในชุมชนก่อน ดูเปอร์เซ็นต์ก่อนเลยว่าคนมีอายุมากไหม วัยรุ่นเยอะไหม ถ้าคนมีอายุมากกว่าเราต้องแผนงานออกไปแบบไหน ให้เขารู้สึกว่าโอ้นี่แม่มันจะโอ้ยมันเป็นแนวนี้เนาะโอ้มันเป็นแนวนี้ถ้าผู้ใหญ่อยู่เยอะเนี่ยและกำแพงเป็นของผู้ใหญ่ ผมก็ต้องทำงานที่ให้เขาเข้าใจสุดแหละทำปุ๊บให้เขารู้เลย และทำออกมาให้มันดีและสวยก็พอ ให้เขารู้สึกโอเคกับผลงานเราเขาเคยมองงานศิลปะเป็นสิ่งสกปรกตามกำแพง ถ้าเราทำให้มันสวยงามเขาจะเปลี่ยนความคิดตรงนั้นออกไป โอ้มันงามเนาะ
เมืองสกลนครเป็นเมืองที่จะมีขนบบางอย่างที่มันเคยมีมาแล้วก็เป็นอยู่ครับอย่างเช่นเมืองนี้ถูกกำหนดให้เป็นเมืองอนุรักษ์ดังนั้นวิถีของการอนุรักษ์เนี่ยก็พยายามคงสภาพเดิมไว้อย่างเงี้ยครับแต่พอมีคน generation ใหม่ๆเข้ามาอย่างเงี้ยครับไลฟ์สไตล์เขาความต้องการของเขา attitude ของเขามันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็พื้นที่ที่เคยถูกมองว่ามันเป็นพื้นที่ในแบบที่เมืองต้องการเนี้ยกลับไม่สอดคล้องกับความต้องการของวิถีชีวิตของเด็กรุ่นใหม่อย่างเงี้ยครับก็เลยพยายามจะสร้างพื้นที่ใหม่ๆให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ให้มันสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนใน generation ใหม่ที่มันเข้ามาในเมืองสกลนครผมรู้สึกว่าทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของเมืองมันคือผู้คนทำยังไงให้ตัวพื้นที่เมืองแล้วก็ผู้คนมันไปด้วยกันได้เราจะสร้างเมืองที่ทุกคนมันอยู่ร่วมกันได้จริงๆอย่างเงี้ยครับ พอคนรุ่นใหม่เข้ามาเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการก็คือวัฒนธรรมแบบ pop culture อย่างเงี้ยครับเราก็มาดูว่าเอ๊ะแล้ว pop culture มันพอจะทำอะไรได้บ้างแล้วมันพอจะสอดคล้องกับตัวของเมืองยังไงได้บ้างอย่างเงี้ยครับเราก็เลยไปมองว่าเฮ้ยเด็กๆเขามีศักยภาพนะโดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาอย่างเงี้ยครับถ้าจริงๆอ่ะกำแพงตรงเนี้ยถ้าก่อนหน้าที่จะเป็นภาพกราฟฟิตี้อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นกำแพงถูกพ่นเป็น รูปแบบนั่นนู่นนี่ที่แบบมันดูเหมือนเลอะเทอะสกปรกอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเด็กๆเขาอยากจะลองพ่นเราจะทำยังไงให้การพ่นที่จากมันดูสกปรกดูมันเละให้กลับกลายเป็นการพ่นที่มันมีพลังแล้วคนอื่นได้ใช้จริงๆอย่างเงี้ยครับเราก็เลยมาคิดโครงการนักพ่นหน้าใหม่ก็แทนที่เขามีพลังอยู่แล้วสิ่งที่เราทำคือควรจะเชฟพลังเขาอะครับให้กลายเป็นพลังในสร้างสรรค์แล้วก็สอดคล้องกับเมือง มันยิ่งกว่าเหนือความคาดหมายอะครับเพราะหนึ่งเด็กได้ลองในสิ่งที่ไม่เคยได้ลองแล้วเป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบอย่างเช่นวัฒนธรรมแบบ subculture ในสมัยปัจจุบันเนี่ยมันกลับกลายเป็น mainstream ของเด็กๆแล้วอะแต่พื้นที่หรือสิ่งที่เขาได้ทดลองในเมืองนี้มันไม่มี การที่เขาได้มาพ่นการที่เขาได้มาลองทำศิลปะข้างถนนอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นการทำให้เขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงอะครับแล้วเขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันคืออะไรและความหมายของวัฒนธรรมย่อยมันคืออะไร